สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนมารู้จักกับเกมยามว่างครับเพื่อนๆนั่นก็คือเกม อูโน่ ครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะฮะแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับวันนี้ผมจะ แนะนำให้เพื่อนรู้จักกับ เกมนี้มากขึ้นนะครับเพื่อนจุดมุ่งหมายหรือจุดเป้าหมายของเกมนี้ก็คือการที่ผู้เล่นคนแรกนะครับที่ทำแต้มได้ถึงห้าร้อยคะแนนได้สำเร็จนะครับเพื่อนๆคือในแต่ละรอบเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการสะสมแต้มไปเรื่อยๆจนได้ครบห้าร้อยแต้มใครได้ครบห้าร้อยแต้มก่อนก็จะชนะนะเพื่อน ทีนี้สำหรับคะแนนนะฮะที่เวลาเรานับเนี่ยนะฮะเราก็จะนับในแต่ละครั้งไปยกยกตัวอย่างอย่างตัวแรกนะฮะก็หมายว่า อย่างสมมติว่าเพื่อนเป็นคนที่หมด ไพ่ในมือนะเป็นคนแรกนะแล้วก็พูดอูโนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต้มเอ่อเกมนี้เพื่อนก็ชนะไปแล้วก็นะสำหรับค่าหรือว่าแต้มที่เพื่อนจะได้รับหรือคะแนนที่เพื่อนจะได้รับก็คือนะครับคะแนนที่อยู่ใน ไพ่นะฮะของจากผู้เล่นคนอื่นๆที่เหลืออยู่นั่นก็หมายว่าถ้าเกิด ในรวมแล้วนะครับว่าคะแนนในไพ่ของแต่ละคนถ้ามารวมกันทั้งหมดนั่นก็คือคะแนน ของเพื่อนคนที่ชนะก็จะได้รับไปนะครับ ทีนี้ไพ่หนึ่งสำรับนะฮะเพื่อนก็จะประกอบไปด้วย การ์ดทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยแปดใบครับเพื่อนครับแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่สี่สีฮะก็จะมีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะซึ่งแต่ละสีก็จะมีอยู่สีละยี่สิบห้าใบครับเพื่อน แต่ละสีก็จะมีไพ่ตัวเลขนะ เลขละสองใบ ยกเว้นเลขศูนย์นะเพื่อนก็จะมี แค่หนึ่งใบนะ โดยแต่ละสีก็จะมีเลขศูนย์จนถึงเก้านะเพื่อน เราก็จะมีไพ่ตัวอื่นนะอย่างเช่น skip draw two นะฮะ reverse y นะ y draw four อะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะเพื่อน อ่าอย่าง skip นี่ก็จะหมายถึงว่าอ่าถ้าเกิดเรามีไพ่ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนั่นก็หมายว่าผู้เล่นคนต่อไปนะก็จะถูกข้ามตานั้นไปเพื่อนครับนะฮะก็หมายถึงว่าผู้เล่นคนถัดไปก็จะถูก อ่าข้ามตา นั้นไปถ้าเกิดเราวางนะฮะคนต่อไปที่ต่อจากเราเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นได้เพื่อนต่อไป draw two นะฮะ draw two ก็จะหมายถึงว่าผู้เล่นคนต่อไปนะจะต้องจั่วไพ่เพิ่มอีกสองใบนะฮะ และถูกข้ามตานั้นไปนะก็หมายว่านะเพื่อนเพื่อนที่ได้รับ draw two สมมติว่าเราวาง draw two นะฮะนั่นก็หมายว่าเพื่อนคนถัดไปที่ตัดถัดจากเรานะฮะเขาก็ไม่สามารถที่จะเล่นตานั้นได้แต่เขาจะต้องได้รับการจั่วไพ่เพิ่มอีกสองใบนั่นก็หมายว่าเขาจะมีไพ่อยู่ในมือเพิ่มขึ้นมาอีกสองใบครับเพื่อน ต่อไปครับเพื่อนไพ่ reverse นะ reverse ก็จะหมายถึงไพ่ที่ลำดับการเล่น ถูกสลับตำแหน่งนั่นก็หมายว่า สมมติว่าปกติเราเล่นตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเพื่อนทีนี้ถ้าสมมติว่าเรา เราวางเพื่อนเออเราวางไพ่ที่เป็น reverse เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราก็จะเล่น ทวนเข็มนาฬิกานะก็คือหมายถึงว่ากลับไปผมยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดผมวางไพ่ปุ๊บนะคนถัดไปที่อยู่จากซ้ายมือของผมนะ จริงๆแล้วเขาจะเล่นอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นละนะเขาจะต้อง อ่าให้คนที่อยู่ทางด้านขวามือเล่นนั่นก็หมายว่าคนที่อยู่ คิวจากถัดเราไปทางด้านซ้ายมือที่เล่นตามปกตินะเขาก็จะขาดเขาเรียกอะไรขาดโอกาสในการเล่นในตานั้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ reverse ต่อไป Y ครับเพื่อน ไพ่ Y ก็จะเหมือนว่า มันก็จะมี Y draw four นะครับ Y อันแรกนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นสีเพื่อนก็คือหมายว่ามันจะมีครบทุกสีนะฮะเราสามารถที่จะเลือกได้ นะครับว่าจะให้คนผู้เล่นถัดไปเนี่ยเขาเล่นสีอะไรเนาะนะมันก็จะมีอยู่สี่สีนั่นแหละเราสามารถเลือกได้นะครับทีนี้ Y ต่อต่างจาก Y draw four ยังไงก็ต้องหมายว่า Y draw four นี่ก็หมายว่าเป็นสีคล้ายๆกันนะเพื่อนนะเราสามารถเลือกสีได้แต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะ ผู้เล่นคนถัดไปถ้าเกิดเราถือว่าเราวางนะผู้เล่นคนถัดไปก็จะต้องได้รับเพิ่มไพ่อีกหมายถึงจั่วไพ่เพิ่มอีกไปสี่ใบครับเพื่อนนะหมายถึงสี่ สี่ใบนะแล้วก็จะถูกข้ามตานั้นไปด้วยนะครับเพื่อนทีนี้ ก็ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนเพื่อนอันนี้คือ ไพ่ต่างๆที่ผมว่ามานี่ก็มี skip draw two reverse Y แล้วก็ Y draw four เนี่ยก็จะเป็น จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ในการวางไพ่นะลงบนกองนั่นเองนะครับเพื่อน สำหรับการเล่นแบบเบื้องต้นนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมคุยให้ฟังก่อนนะครับ วิธีการหาคนเริ่มเล่นนะฮะแล้วก็คนที่จะสับไพ่นะเพื่อนวิธีการก็คือเราก็จะ ให้ผู้เล่นแต่ละคนนะฮะหยิบไพ่บนกองนะฮะก็คือจั่วจั่วออกมาคนละแผ่นก่อนนะคนละใบหลังจากนั้นเราก็จะดูแต้มครับเพื่อนถ้าเกิดแต้มไหน เอ่อไพ่อันไหนนะที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็น คนได้สับไพ่นะฮะแล้วก็แจกไพ่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคนไหนที่จั่วได้ออกมาเป็นเป็นเป็นไพ่แบบ action นะฮะก็คือ skip draw two reverse หรือว่า wild wild draw four อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อเราก็จะให้เขาต้องหยิบขึ้นมาใหม่หมายถึงจั่วจั่วไพ่ขึ้นมาอีก ใหม่นะครับเพื่อจะได้ดูว่าแต้มเป็นเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นนะคนที่ได้แต้มเยอะสุดก็จะเป็นคนที่สับไพ่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะแจกให้ เพื่อนนะครับ ให้คนละ เจ็ดใบนะครับแจกให้เพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับ คนที่สับไพ่ก็จะหยิบ หรือว่าจั่วไพ่บนกองนะเอามาอีกหนึ่งแผ่นวางไว้สำหรับที่จะเริ่มเล่นนะครับแล้วก็คนที่สับไพ่หรือว่าคนที่ จั่วไพ่ใบแรกนะฮะคนนั้นก็จะเป็นคนเล่นคนแรกเนาะเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอ่อคนเล่นคนถัดไปก็จะต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือนะเพื่อนเนาะถ้าตามเข็มนาฬิกานะฮะก็จะต้อง อยู่ทางซ้ายมือครับ แล้วหลังจากนั้นก็คนถัดไปก็จะไปเรื่อยๆนะครับต่อไปครับเพื่อนเมื่อผู้เล่นนะเล่นไพ่ใบก่อนสุดท้ายนะครับบนมือ นะต้องเตือนให้ผู้เล่นอีกคนอื่นได้รู้ว่าต้องพูดคำว่าอูโนนะเพื่อน ก็หมายว่าเมื่อผู้เล่นมีไพ่นะครับ เอ่อ ก่อนสุดท้ายนะขึ้นหมายว่าเรามีสองใบใช่ไหมเราอาจจะพูดคำว่าอูโนครับ ผู้เล่นคนแรกที่ทิ้งไพ่หมดนะมือก็ถือว่าชนะรอบนั้นแต่ถ้านับ คะแนนตามจำนวนไพ่บน มือผู้เล่นคนอื่น ไพ่ตัวเลขที่มีคะแนนเท่ากับ เลขบนไพ่นะไพ่ action ก็จะมีค่าอยู่ยี่สิบคะแนนนะ Y แล้วก็จั่ว Y ก็จะมีห้าสิบคะแนนเพื่อนแต่ถ้าไพ่ใบสุดท้ายที่ทิ้งไปเป็นไพ่จั่ว ผู้ให้ผู้เล่นคนถัดไปนะจั่วก่อนนับคะแนนครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำแบบ คร่าวๆนะให้เพื่อนก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นเล่นไงเดี๋ยวเราจะรีวิวการเล่นให้ให้ให้เพื่อนทุกคนดูนะครับ